สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวไทยครับ วันนี้พบกับผมนายอาร์มกับรายการนายอาร์มรีวิวครับสำหรับเกมที่เราจะพูดถึงกันในวันนี้ก็คือเกม starcraft สอง อ๋อใส่เสื้อถูกสักทีนะครับ วันนี้ครับเราจะมาพูดถึง starcraft สอง กันครับ ใช่แล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าใครครับติดตามผมมาตั้งแต่แรกนะครับ ก็จะทราบว่าผมนะครับเคยเป็น commentator ของ starcraft สอง เป็นเวลาถึง สองถึงสาม ปีเลยทีเดียวครับ อะไรคือเสน่ห์ของ starcraft สอง ทำไมคนถึงขนานนามว่า starcraft สอง เป็นเกม RTS ที่ดีที่สุดในโลก วันนี้เราจะไปหาคำตอบกันครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลยครับ StarCraft ครับนำคุณออกสู่ห้วงจักรวาลครับ โดยกล่าวถึงสงครามของ สาม เผ่าพันธุ์ก็คือ terran protoss แล้วก็ zerg นั่นเองครับ โดยที่ทั้ง สาม เผ่าพันธุ์ครับก็จะมีรูปร่างหน้าตารวมไปถึงเทคโนโลยีที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงครับ ถ้าเกิดว่าจะพูดให้เข้าใจง่ายๆนะครับก็คือ terran ครับก็คือเผ่ามนุษย์ของเรานั่นเองครับ ส่วน protoss ครับเป็นเอเลี่ยนเผ่าพันธุ์หนึ่งครับซึ่งมีพลังจิตและมีเทคโนโลยีที่สูงส่งมากครับอาวุธของเขาจะออกแนวไฮเทคทั้งนั้นเลยนะครับในขณะที่ zerg ครับเป็นเผ่าที่ไม่มีเทคโนโลยีอะไรเลยครับเน้นในการวิวัฒนาการตัวเองนะครับในการแปลงร่างวุบวับวุบวับวูน่ากลัวมากเลยนะ สำหรับ starcraft สอง ครับก็จะกล่าวถึงเนื้อเรื่องของจิมเรเนอร์ครับ จิมเรเนอร์เป็นใคร โอ้โหอันนี้ต้องเล่ากันยาวครับ ขอเวลาเล่านิดนึงนะ ดังนั้นเตรียมตัวฟังนะจ๊ะเด็กๆ โดยก่อนที่จะมาถึง starcraft สองนี่นะครับ จิมเรเนอร์ครับเขากิ๊กอยู่กับผู้หญิงสาวสวยคนหนึ่งนะฮะที่ชื่อว่าซาร่าเคอริแกนครับ เธอคนนี้ครับเป็นหนึ่งในหน่วย Ghost หรือหน่วยลอบสังหารของเผ่า terran นั่นเองนะครับ แล้วนี่มีอยู่วันหนึ่งครับไอ้เม้งครับจักรพรรดิของเผ่า terran ครับก็สั่งให้ซาร่าเนี่ยนะครับไปดำเนินภารกิจที่ดาวดวงหนึ่งครับพอซาร่าเธอไปถึงเธอทำภารกิจเสร็จปั๊บนะครับ zerg มาจากไหนไม่รู้ล้อมดาวหมดเลย จริงๆมันเป็นแผนของเม้งครับไปล่อ zerg มา แล้วทิ้งซาร่าไว้ที่ดาวดวงนั้นครับไม่มีการรับกลับครับจนทำให้จิมเรเนอร์นั้นเคียดแค้นไอ้เม้งจนถึงทุกวันนี้ แต่เกมพลิกครับคุณผู้ชมครับซาร่าที่ถูกทิ้งไว้ที่ดาวดวงนั้นครับยังไม่ตายครับกลับถูกชนเผ่า zerg จับกลับไปทำเป็นราชินีครับเธอกลับคืนมากันอีกรอบหนึ่งในฐานะของ Queen of Blade ราชินีของชนเผ่า zerg ครับ <laughs> ดราม่าไหมล่ะ และเราครับก็จะรับบทเป็นจิมเรเนอร์กับกองทัพของเขาครับทำหน้าที่ในการตามเอาซาร่ากลับคืนมาและตบหัวไอ้เม้งให้จงได้อ้าวแล้ว protoss ไปไหน protoss ก็โผล่มาบ้างครับประปรายครับแต่ว่ายังไม่ถึงเวลาของเขาครับ โดยที่ starcraft สอง ครับแบ่งออกเป็น สาม ภาคย่อยนะครับ ภาคแรกก็คือ Wings of Liberty ภาคของจิมเรเนอร์ภาคของเผ่า terran นั่นเองนะครับ ก็เป็นภาคที่ผมกล่าวถึงอยู่นะครับ ภาคที่ สอง Heart of the Swarm ครับเป็นภาคของเผ่า zerg ครับกล่าวถึงในเรื่องของซาร่าเคอริแกนหลังจากเหตุการณ์ในภาค Wing of Liberty แล้วนะครับ ภาคที่ สาม ครับยังไม่ออกมาครับ Legacy of the Void ครับยังไม่รู้ว่าตัวเอกจะเป็นใครแต่ไม่น่าจะพ้นเทอราทูของเรานะครับผมก็รอดูกันครับเกมจะออกมาในเร็วๆนี้ และในโหมดแคมเปญครับคุณก็จะรับหน้าที่เป็นตัวละครหลักของแต่ละภาคนะครับนำกองทัพของคุณไปสู่ชัยชนะครับระหว่างทางนั้นคุณก็จะพบกับเหตุการณ์หลาย ๆ เหตุการณ์นะครับซึ่งก็เป็นเนื้อเรื่องที่น่าติดตามมากเลยครับผมขอบอกเลยว่าเนื้อเรื่อง starcraft สองเนี่ยเอาไปสร้างเป็นหนังได้สบาย ๆ ครับเพราะมัน epic มากแล้วก็น่าติดตามจริง ๆ นอกจากเนื้อเรื่องที่ epic แล้วนะครับระบบ multiplayer ครับซึ่งก็เป็นส่วนหลักอีกส่วนหนึ่งของเกมนี้ครับก็ทำออกมาได้ดีเลยทีเดียวครับ Gameplay นั้นมีความลึกมากๆเลยทีเดียวนะครับ อาจจะเทียบเท่ากับหมากรุก หรือการเล่นโกะเลยทีเดียวครับ เพราะว่ากลยุทธ์นั้นมีให้เลือกหลากหลายมากนะครับ StarCraft ครับเป็นเกมแห่งข้อมูลครับ ข้อมูลทุกอย่างครับที่คุณรู้นะครับอาจจะมีการแก้ทางจากคู่ต่อสู้ได้นะครับ ดังนั้นเราจะเห็นกันในทัวร์นาเมนต์หลายครั้งที่เพียงแค่ส่ง unit ไป หนึ่ง ตัว แล้วไปเห็นเทคโนโลยีที่อีกฝั่งหนึ่งกำลังสร้างอยู่เนี่ยนะครับ ก็สามารถชี้เป็นชี้ตายชะตาของเกมได้เลย และ StarCraft สอง ครับเป็นเกมที่มีเพดาน skill ในการเล่นนั้นสูงมากครับ คุณคิดว่าคุณเก่งแล้วก็มีคนที่เก่งขึ้นไปอีก แล้วก็มีคนค่อยๆพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ การเล่นนะฮะวัดกันที่หลายอย่างครับหนึ่งก็คือข้อมูลครับเป็นส่วนใหญ่นะครับสองก็คือถ้าเกิดว่า unit คุณมีน้อยกว่า แต่ถ้าเกิดคุณบังคับ unit แต่ละตัวของคุณได้ดีกว่า เรียกว่าการไมโครครับคุณก็มีสิทธิ์ที่จะชนะในการเล่นเกมนั้นเหมือนกันนะครับดังนั้นระหว่างโปรกับเลเวลโปรกว่าเนี่ยนะครับก็จะวัดกันที่การควบคุม unit ด้วย และส่วนใหญ่อีกส่วนหนึ่งก็คือกลยุทธ์นั่นเองครับ StarCraft สอง ก็มีการสไตล์การเล่นที่หลากหลายมากนะครับ ไม่ว่าคุณเลือกที่จะขยายฐานเร็ว แต่ว่าคุณยังไม่มีกองทัพในตอนแรก เพื่อที่จะคุณจะได้ไปซื้อกองทัพที่ใหญ่ขึ้นในตอนหลัง หรือว่าคุณเลือกที่จะไม่ขยายฐานเลยแล้วปั๊มแต่ unit แล้วก็รีบบุกเร็วให้ได้ชัยชนะมา และที่ผมชอบมากของเกมนี้ก็คือไม่มีกลยุทธ์ไหนครับเก่งที่สุดครับทุกอย่างมีสิ่งที่มาแก้เสมอนะครับไม่ใช่ว่าคุณจะเล่นแผนเดียวซ้ำๆแล้วก็ไปถึงจุดสูงสุดของโลกได้ไม่มีทางเลยครับ และยิ่งไปกว่านั้นครับคือคุณไม่จำเป็นต้องลงไปเล่นเองก็ได้ครับแค่คุณดูทัวร์นาเมนต์อยู่ที่บ้านครับคุณได้รับความสนุกสนานแล้วนะฮะคือเราจะได้เห็นการเล่นระดับพระเจ้าครับที่ออกมาเล่นกันแบบสู้กันแบบว่าสุดๆไปเลย อันนี้แนะนำและด้วยความที่เกมนี้มันลึกมากครับผู้เล่นส่วนใหญ่ที่เล่น StarCraft นะครับก็จะเลือกเผ่าพันธุ์ที่ตัวเองชอบเพียงแค่หนึ่งเผ่าเท่านั้นครับแล้วก็เล่นให้เก่งที่สุดไปเลยครับดีกว่าไปเล่นที่ทั้งสามเผ่าแล้วไม่เก่งสักเผ่า ก็อย่างที่บอกไปตอนแรกครับว่าแต่ละเผ่าก็จะมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปครับ อย่างเช่น zerg ครับเป็นเผ่าที่เรียกได้ว่าเอาตัวทหารเนี่ยไปตายกันเยอะๆครับเป็นเผ่าที่จะล้อมคุณจากทุกๆด้านครับไม่ว่าจะตายแล้วก็จะเกิดใหม่ขึ้นมาเน้นเอาจำนวนเข้าว่า ในขณะที่ protoss ครับ unit แต่ละตัวของเขาจะเก่งมากครับแต่ว่าแพงมาก ถ้าเกิดว่าเขาสามารถที่จะรวบรวมกองทัพได้ใหญ่เมื่อไหร่กองทัพนี้แทบจะไม่มีทางพังเลยนะฮะ ในขณะที่ terran ก็จะเป็นเผ่าแบบเนิบๆกลางๆ ไม่ดีมากไม่อะไรมากนะครับ ก็ลองดูครับว่าเผ่าไหนเป็นสไตล์ของคุณ แล้วที่สำคัญครับ ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะลองเล่น StarCraft สอง ก่อน คุณสามารถลองเล่นได้ฟรีเลยทีเดียวครับ คุณแค่ไปสมัคร ไอ ดี นะฮะ แล้วเข้ามาลองสร้างเกมเล่นกับเพื่อน สอง คนดูว่าเป็นยังไงครับ ฟรีครับดังนั้นมันน่าลองใช่ปะ และถ้าเกิดว่าคุณอยากจะติดตามในเรื่องอัน epic ของ StarCraft สอง ครับ ก็ไปซื้อมาครับ ก็จ่ายเงินซื้อกันเข้ามา ผมคิดว่าแค่ซื้อมาเอาแค่เนื้อเรื่องเนี่ยก็คุ้มแล้วครับ ด้วยความลึกของตัวเกมและก็กลยุทธ์ครับ แล้วก็ด้วยเนื้อเรื่องที่ epic นะครับ แล้วก็สามารถที่จะเล่นซ้ำได้จนไม่มีเบื่อเลยนะครับทำให้ StarCraft สอง ครับได้รับตำแหน่งว่าเป็น RTS ที่ดีที่สุดในโลก ซึ่งผมไม่เถียงเลยสักคำนะครับผม และถ้าใครที่ตัดสินใจที่จะซื้อ StarCraft สอง นะครับ ที่ไทยของเรามี community ของผู้เล่น StarCraft สอง ในกลุ่ม Facebook ที่ชื่อว่า StarCraft สอง Thai Community นะครับ สามารถที่จะเข้าไปแลกเปลี่ยนนะฮะความคิดเห็นแล้วก็ไปนัดเจอกันนัดเล่นกันได้ มีมานานแล้ว แล้วก็เป็น community ที่ผมคิดว่าเป็น community เกมเมอร์ที่ดีที่สุด community หนึ่งของประเทศไทยเลยครับ และผมได้ข่าวมาว่า Asiasoft ครับจะปรับราคากล่องเกมของ StarCraft ลงในราคาที่ต่ำกว่า หนึ่งพัน บาทเลยทีเดียวครับ ถือเป็นโอกาสอันดีครับที่คุณจะครอบครองเกมที่มีเนื้อเรื่องที่ epic น่าติดตามมากนะครับ และเป็นเกม RTS ที่ดีที่สุดในโลกนะครับ โอกาสนี้เนี่ยดีละมาถึงแล้วครับ นอกจากนั้นแล้วครับ Asiasoft ยังฝากมาแจกด้วยนะครับ Asiasoft จะแจก StarCraft สอง ทั้งภาค Wing of Liberty และก็ Heart of the Swarm ให้กับผู้โชคดีหนึ่งท่านครับ สามารถที่จะเข้าไปร่วมกิจกรรม ร่วมสนุกได้ทางแฟนเพจของผมที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้นะครับสำหรับวันนี้ครับรีวิว StarCraft สอง ก็คงจะจบลงแล้วนะครับ แล้วก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ครับ แล้วก็หวังว่าทุกคนนะจะหันมามอง StarCraft สอง มากเพราะมันเป็นเกมที่ดีมากจริงๆครับ สวัสดีครับ